สวัสดีค่ะจากคราวที่แล้วนะคะ พาไปดูไก่สุดสงวน ทีนี้ อันนี้ไม่ใช่ไก่นะคะ แต่เป็นบอนสีม่านนางพิมพ์นะคะ ดูลักษณะการกัดใบกัดสีของเขาจะแตกต่างกันนะคะ รอบขอบเห็นไหมคะ ของเขาจะเป็น ขอบสีเขียว แล้วก็พื้นใบเนี่ยจะเป็นสีชมพู และเลื่อเต็มเลย บางใบบางกว่ากันเยอะเลยนะคะ นี่คือ ม่านบอนสีม่านนางพิมพ์นะคะ ให้ดู มันจะมีความแตกต่างกันต้องสังเกตให้ดีๆ นี่คือลักษณะลำต้นของเขา นะคะ นี่คือ การใบของเขา สวยงามค่ะ บอนสีทุกชนิดนะคะ ถ้าเลี้ยงเป็นกอแล้วมันจะสวยมากเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ไว้ติดตาม ดูบอนชนิดอื่นในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ